คุณหมอดา บัณฑิตเสกศาสตร์รุ่นไหนนะครับ
รุ่น28 ค่ะ
จากประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อยู่เมืองอะไรครับ
อยู่เมืองเฮาเซินน้องคนหนึ่งก็อยู่คนละเมืองกันอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นี่แหละแล้วก็คือจะคุยกันตลอดน้องเขาบอกว่า คือเขาจะมีอาการที่เหนื่อยแล้วก็กินข้าวไม่ได้แล้วไปหาหมอ หมอก็ว่าไม่เจออะไรเพราะว่าเขาเป็นโรคเครียดไม่มีแรงทำงานไม่ได้เวียนหัวปวดหัวตลอด ก็ฟังหลายๆครั้งฟังบ่อยเวลาเขาโทรมาเขาจะคุยก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าถ้าจะบอกเขาไปก็กลัวเขาไม่เชื่อไงวันนั้นก็เลยแบบเขาบอกเขาสุดๆแล้วเขากินข้าวไม่ได้แล้วก็ไม่มีแรงเวียนหัวตลอดจะลุกก็ลุกไม่ได้เขาว่าอย่างนี้ ก็เลยถามเขาว่าเชื่อเรื่องเป่าไหมศาสตร์เป่าไหมจะเป่าให้เอาไหมว่าอย่างนี้พี่ไปเรียนมาเลยว่าอย่างนี้กับ อาจารย์ไตรของ พ่อครูสง่าว่าอย่างนี้ ค่ะเขาบอกลองดูก็ได้ว่าอย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็เลยเป่าทางออนไลน์ค่ะอาจารย์เป่าทางออนไลน์ทีนี้มันมีอะไรที่แบบไอ้นี่กลับมาค่ะอาจารย์ก็คือว่าตอนแรกให้เขาหนักหันหน้าเข้าหา ให้เขาหันหน้าเข้าหาเสร็จแล้วเป่าใส่หน้าเขาอะเพราะเขาปวดหัวเวียนหัวทีนี้ เชื่อเลยนะว่าเป่าทางออนไลน์นี่มัน แล้วก็ว่าได้ผลนะเพราะว่ามันมีแรงปะทะเข้ามาหาคนเป่าทางนี้เลยค่ะอาจารย์
อืม แรงปะทะยังไงครับ
มันมีความรู้สึกว่าวืบเข้ามาเลยหลังจากที่เป่าเข้าไปเนี่ยพอเราก้มก็คือ จอโทรศัพท์ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็พอนั่งเข้าไปปุ๊บมันเหมือนปะทะเข้ามาเลย ปะทะแบบร้อนวูบเข้ามาแต่ว่า ร้อนวูบเข้ามาแล้วตัวเราก็เป็นเลยอาจารย์
อืม
จะมีอาการคล้ายเขาเลยทีเนี้ย
อืม
เหนื่อยเวียนหัว คือเป็นเหมือนอาการเขาเป๊ะเลย
ครับ
เป็นแต่ว่า ก็สู้เป่าให้เขาเสร็จแล้วก็บอกว่าถ้างั้น หันหลังให้ก็แล้วกันนะก็เลยบอกเขาเขาบอกก็เลยเขาหันหลังให้ก็เลยเป่าจนจบ
อ่าอ่า
แล้วก็เป่าให้เขาพอหลังจากนั้นก็คือเป่าอีก2 ครั้งเป่าเขาทางรูปเพราะว่าจะไม่เป่าทางนี่เรากลัวอาจารย์เพราะว่ามันเป็นเองอะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เป่า2 ครั้งเขาบอกดีขึ้นทีนี้พอครั้งล่าสุดเป่าครั้งที่4ก็เลยบอกถ้างั้นก็โทรแล้วก็เป่าแต่ให้หันหลังให้นะไม่ต้องหันหน้ามานะก็เลยว่านี้ ก็เลยให้เขาสวด ขอขมากรรมด้วย ค่ะเรียบร้อยทีนี้พอไม่กี่วันก็เลยเมื่อวานวันก่อน2 วันก่อนก็เลย เขาโทรมาก็เลยบอกพี่ดาขอบคุณมากหนูรู้สึกดีขึ้นมากเลย สามารถ ดื่มไวน์ได้แล้ว จากแต่ก่อนไม่สบายเขาดื่มไม่ได้เขาอะไรไม่ได้ ตอนนี้เขาดื่มไวน์ได้แล้วเขาบอกพี่ดามาชนกันเอาชนทีนี้ก็ทางโน้นก็แก้วหนึ่งทางนี้ก็แก้วหนึ่งเปิดคุยกันเอาชนกัน ก็เขา คือหน้าตาเขาสดใสมากเขาหัวเราะได้อะไรได้จากที่แต่ก่อนพี่ดาอย่างงี้คือแบบ คือคนไม่สบาย
เขาเป็นมานานแค่ไหนแล้วอาการเนี่ย
เป็นมานานแล้วค่ะอาจารย์ เขาเป็นมานานแล้วเรื้อรังมานานแล้วแล้วจนเขาสงสัยว่าเขาอะโดนของหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจ ค่ะ ที่เคยทักอาจารย์ เขาบอกว่าเขาโดนของหรือเปล่าบอกพี่หนูโดนของหรือเปล่าเนาะทำไมหนูถึงมีอาการเหนื่อยมีอาการแบบ หลายอย่างอยู่ในตัวไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งเขาก็คือเขายังไม่ได้ทำงานอาจารย์เพราะว่าเขาไม่สบาย แต่ตอนนี้เขาบอกเขาพร้อมที่จะทำงานแล้ว เขาหายดีแบบนี้